สวัสดีครับ อันนี้จากบ้านสวน100บวกนะครับ อันนี้คือต้นกระท่อมของลูกค้าที่ผมมาทำงานนะฮะ ต้นนี้ก็ประมาณ 27 ปีได้นะครับ ใหญ่มากใหญ่มาก เป็นนี้นะครับ นี่ลูกน้องกำลังเก็บอยู่ คือใบจะไม่ค่อยดีแล้วครับ ลูกน้องกินหมด พี่เขาใจดีมากฮะ เนี่ยครับ ก็มาทำงานก่อสร้างนะฮะทำงานก่อสร้างฉาบปูน แล้วก็ ลูกน้องกินหมดเลย มันก็เป็นพันธุ์อะไรไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าอันนี้ยอดอ่อนๆก็เป็นอย่างเงี้ยแดงๆ แต่ว่ากินอร่อยมากเลย กินอร่อยมากเลยครับ มันมาก มันแล้วก็ ลิ้นนี่ชาเลยนะฮะ ลิ้นนี่ชา ขมไหมขมแต่ไม่มากนะ ขมไม่มาก ผมว่ากินอร่อย แบบดีดเลยแหละ ต้นเนี้ย ต้นนี้อายุมันได้ไง คือกระท่อมเนี่ยถ้าอายุได้นะ เอาเถอะ สุดยอด อร่อยมาก อันนี้ก็มี FC นะ ให้ทำวิดีโอให้ดูหน่อย ผมก็โอเค บอกเขาแล้วว่าเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู แล้วก็มีหลักฐานด้วย มีลูกน้องขึ้นมา ลูกน้องขึ้นเก็บอยู่ โอ้โห ไอ้นี่มันเซียนเก็บเลยนะเนี่ยไอ้คนเนี้ย มันเก็บเตียนเลย แต่อร่อยมากอ่ะต้นเนี้ย ผมบอกตรง เยี่ยมเลย พี่เขาใจดีมากนะฮะ ถ้าเป็นผมนะไม่ให้ขึ้น ผมบอกไม่ต้อง ให้อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเก็บให้ โอเคครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ